บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะ คุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แต่กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หกสิบ plus ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวขอจัดการในกลุ่มที่สองเฟสสองนี้ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่จะถึงนี้มะรืนนี้แหละครับก็จะมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนกลุ่มที่สองประมาณสามล้านคนจากนั้นก็จะโอนซ้ำอีกหนึ่ง สอง สามครั้งซ้ำไม่ได้หมายความว่าจ่ายเบิ้ล สองหมื่น นะฮะซ้ำหมายถึงว่าจ่ายไปแล้วหลายท่านอาจจะไม่ได้รับบ้างติดขัดทางเทคนิคติดขัดทางระบบโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆบ้างเงินที่ธนาคารมีปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะโอนซ้ำสามครั้งครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาดูตัวเลขครับว่าเอ๊ะสามหมื่นกว่าโทษครับสามแสนกว่าคนนี้เนี่ยหรือว่าสามล้านกว่าคนนี้เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เขาทำไมจึงยังไม่ได้รับเขาไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยเท่าไหร่ จากคนสามล้านกว่าคนสมมุติว่าจ่ายไปสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่น คนหรือ หนึ่งพัน คนอันนี้รัฐบาลจะไปกำหนดต่อนะครับว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย จะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับและท่านผู้ฟังทางวิทยุแห่งประเทศไทยทั่วประเทศรับฟังได้ทุกอำเภอทุกตำบลทุกจังหวัดในประเทศไทยครับกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์ผลิตรายการโดยสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีครับ ย้ำเงินหมื่นเฟสสองมอบคนอายุหกสิบ plus หกสิบ บวกเนี่ยนะรัฐบาลพร้อมโอนเงินไม่มีการเปลี่ยนแปลงเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนี้และที่สำคัญก็คือพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ยังนับถือในวันขึ้นปีใหม่ที่เราเรียกกันว่าตรุษจีนเนี่ยนะครับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดวันจ่ายยี่สิบแปดวันไหว้ยี่สิบเก้าวันท่องวันเที่ยวอะไรก็เป็นกระบวนการที่เรารู้จักมักคุ้นกันมาตั้งแต่อยู่ในประเทศไทยกันมาอยู่แล้วนะครับ รัฐบาลครับยืนยันครับว่า คนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปเนี่ยนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็จะดำเนินการจ่ายเงินสนับสนุนให้ไปจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เนี่ยนะฮะให้กับพี่น้องคนไทยทั้งหมดเนี่ยประมาณสามล้านคนได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนเงินอย่างทั่วถึงด้วยกันครับ หลายท่านลงทะเบียนผ่านทางแอปทางรัฐ นะครับรัฐก็คือรัฐบาลเนี่ยนะ ไปเป็นที่เรียบร้อยหลายท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถในการใช้สมาร์ทโฟนเพราะว่าเป็นคนสองวัยวัยรุ่นก็ได้วัยเด็กก็พอไหว แต่ว่ายังมีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายที่เขาอายุมากครับอันนี้ประมาณสักแปดสิบปี เจ็ดสิบห้า เก้าสิบหลายท่านเนี่ยก็ไม่ไหวเลยนะครับที่จะเข้าไปในระบบแอปพลิเคชันอะไรต่างๆก็ขออนุญาตยกมือไหว้กราบขอลูกหลานคนไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนตำบลใดนึกครับว่าเอ๊ะคุณพ่อคุณแม่เราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาใช้แอปนี้เป็นไหม นึกสิครับว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอากงอาม่าอาอึ้มอากูอาตีเนี่ยเขาใช้แอปพลิเคชันเหล่านี้เป็นหรือไม่อย่างไรอ่ะลองช่วยกันถามนะครับบางทีก็อาจจะเสียประโยชน์ในจุดนี้เป็นไปได้ครับแต่กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย หกสิบ plus ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวขอจัดการในกลุ่มที่สองเฟสสองนี้ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้มะรืนนี้แหละครับก็จะมอบเงินสนับสนุน หนึ่งหมื่น บาทให้กับคนกลุ่มที่สองประมาณ สาม ล้านคนจากนั้นก็จะโอนซ้ำอีก หนึ่ง สอง สาม ครั้งซ้ำไม่ได้หมายความว่าจ่ายเบิ้ล สองหมื่น นะฮะซ้ำหมายถึงว่าจ่ายไปแล้วหลายท่านอาจจะไม่ได้รับบ้างติดขัดทางเทคนิคติดขัดทางระบบโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆบ้างเงินที่ธนาคารมีปัญหาอะไรบ้าง รัฐบาลโดยกระทรวงการคลังจะโอนซ้ำสามครั้งครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาดูตัวเลขครับว่าเอ๊ะสามหมื่นกว่าโทษครับสามแสนกว่าคนนี้เนี่ยหรือว่าสามล้านกว่าคนนี้เนี่ยที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ย เขาทำไมจึงยังไม่ได้รับเขาไม่ได้ลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยเท่าไหร่ จากคนสามล้านกว่าคนสมมุติว่าจ่ายไปสองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเหลืออีกประมาณ หนึ่งหมื่น คนหรือ หนึ่งพัน คนอันนี้รัฐบาลจะไปกำหนดต่อนะครับว่าผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ย จะสามารถดำเนินการได้แบบไหนอย่างไรครับ